สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีพฤษภธาตุดินกับ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับอีก ห้า ปีข้างหน้า เราจะเป็นไปตามหนังสือที่เราอ่านและคนที่เราคบนะคะ มาวางแผนกันค่ะ พฤษภค่ะ ตัวตนของตนเองนะคะ ตัวตุ้มท้วมนะคะ อุดมสมบูรณ์การศึกษาดีความรู้ดี อันนี้ก็ได้แต่งงานนะคะ มฤตยูลี้ลับเล่นลับนะ มาทับลัคนายาวไปเจ็ดปีเต็มนี้ก็มีบุตรนะคะ ได้แต่งงาน มีเจ้าของแล้วค่ะ มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก ได้พบ รักคู่อยู่หนทางไกลค่ะ การศึกษาดีก็ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ มีบุตรหลานบริวาร มีสตรีแม่แม่ได้พบอีกฝ่ายที่ว่ามีการเงินที่มั่นคงค่ะ เกี่ยวข้องกับ บุตรนะคะ บุตรหลานบริวาร อืม คนไกลนี้ ก็ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะ มีเรือพ่วงเรือเรือพ่วงมาหนึ่งลำนะคะ ก็มาให้ตนเองได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ มีครอบครัวค่ะ มีพันธสัญญาผูกพันกันก็ได้ มีธุรกิจการงานได้ มี การเงินฐานะเศรษฐกิจที่มั่นคงขยายผลงานที่ชำนาญนี้ก็ รวยไปอีกค่ะนะเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ได้รับแก้วแหวนเงินทองของขวัญ รางวัลให้กับชีวิตค่ะ ได้ของมีค่าค่ะ คนชาว พฤษภนะคะ เรามีดีในตัวนะ ก็คนที่มารู้คุณค่าก็คือคนที่ยกย่องนะคะ ดูแลรักษาหน้าตาเรา ยกให้เราเป็นหนึ่งดูแลให้ มี ความสุขมีอาหารอุดมสมบูรณ์ คนโสดค่ะ คนโสดก็ ความมั่นคงในระดับต้นแล้วก็มีโอกาสถ้าเป็นบริวารลูกจ้างอยู่ก็มั่นคงกับการงาน ถ้าคิดจะ คิดจะวางแผนมีธุรกิจเล็กๆของตนเองก็เริ่มต้นได้เลยนะฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบอย่ารีบร้อนนะคะ ดูแลในสิ่งที่มีนะคะ ให้ ได้เรียนรู้การงานการสังคมมีประสบการณ์ไปก่อนนะคะ ยังมีเวลาอยู่ค่ะนะห้าปีเจ็ดปีนี้นะคะ อย่ารีบร้อนนะคะ เพื่อก้าวไปสู่ความมั่นคงของชีวิตก่อน เรียนรู้มีประสบการณ์นะคะ เชื่อว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้อฟบแฟบเนี่ยเราอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งด่วนตัดสินใจค่ะ เรียนรู้หาประสบการณ์นะก็มีโอกาสได้ ทำในสิ่งที่รักนะคะเรียนรู้จักสิ่งที่ตนเอง ชนะคนอื่นหมื่นแสนเรียนรู้จักตัวตนเองก่อนนะคะชัยชนะต้อง ค้นพบได้ที่ตัวเรานะคะวางแผนค่ะการเงินผลประโยชน์ตอบแทนการลงทุนโครงการนี้ นะไม่ต้องรีบร้อนค่ะเรียนรู้ จากผู้มีประสบการณ์มากกว่าค่ะ วางแผนค่ะเป็นคนเก่งพลิกวิกฤตเป็นโอกาสโอกาสยังมีค่ะ คนโสดก็ ถ้าพบรักนะเนื้อคู่ก็เหมาะกับคนที่มีวัยมากกว่านะคะฟ้าผ่าเปรี้ยงสายฟ้าแลบพบในวงการงานนะคะ มีโอกาสมีวัยมากกว่า คนเก่งนะคะมีเสน่ห์นะคะเฉลียวฉลาดค่ะถูกใจ คน มีคู่นะคะ รักไม่คาดฝัน นะราหู วินาศคนทางไกลนะงานนี้เก่งค่ะ เลือกให้ถูกนะคะคนมีคู่ แทนที่จะได้พบกับ คู่กับได้พบเจ้ากรรมนายเวรต้องระมัดระวังนะคะการเงินผลประโยชน์ตอบแทนการลงทุนนี้ มาเป็นคู่เลยค่ะต้องมีสตินะคะถ้าเลือกได้ก็เลือกคนเก่งนะคะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินคนที่ไม่ใช่นะก็ต้องมีสตินะอย่าตามตามอารมณ์นะคะ อยู่ให้ห่างไกลค่ะ ก็จะรอดนะชัยชนะเข้มแข็งมีเกณฑ์พบมาเป็นคู่ค่ะอย่าด่วนตัดสินใจรีบร้อนค่ะ